ออกมา
เขาด่าข้า
ออกมาเลยนะ เมื่อไรจะออกมานะ
ออกมาจะขว้างให้โดน
แดดก็ร้อน
นี่นี่มันบ้านของฉันนะไม่ว่ายังไงฉันก็คงต้องกลับบ้านจริงไหมอะ
เฮ้ย หลบหน้าอยู่ได้
คิดว่าฉันไม่มีวิธีแล้วจริงๆใช่ไหมล่ะต่อให้เป็นรูปปั้นดินเหนียวก็มีโทสะได้เช่นกัน ถ้ากลายเป็นเฉินเชียนเชียนไม่ใช่องค์หญิงสามจะรังแกกันตามใจชอบงั้นสิ เฮ้ย
เก้าอี้ก็ลืมเอามา
เฉินเชียนเชียน
ใช่หรือเปล่านะฮะ
ฮะ
ไหน
เจ้ามันคนชั่วช้าเจ้าหูหมู เจ้าถึงกับกล้าขโมยกระดูกมังกรทำลายชะตาเมืองใครให้ความกล้านี้กับเจ้าปกติเจ้าก็ทำตัวเหลวแหลกชอบใช้ความรุนแรงวันนี้เจ้าถึงกลับกล้าทำประชาชนเดือดร้อนเจ้าเจ้าไม่กลัวฟ้าผ่าตายหรือไง
หืม คุ้นคุ้น โอ้ ปิดหน้าปิดตา ใครกันนะ โอ
ฮะ
้
เจ้าเจ้าวันนี้ข้าจะไปลากตัวเจ้าออกมาอัดให้เละเลยข้าจะอัดให้เละข้า
เป็นใครนะ คนนี้ มองหน้าไม่ชัดเลยอ่ะอันไหนไหนไหน
อย่ามองข้าสิอย่ามองข้าอย่ามองข้าข้าเขินนะนี่เฮ้ยรอข้าอัดเจ้าให้เละเถอะข้าจะออกไปอัดเจ้าให้เละเลย
ขอดูหน้าหน่อยสิ อืม โอ้ ใช่ใช่ใช่ หลอกลวง
มานี่
ออกมา
เขาด่าข้า
ออกมาเลยนะ ออกมา ใช่
เชียนเชียน ท่านกับข้าล้วนเป็นลูกเจ้าเมือง ดูแล้วเหมือนฐานะสูงส่งมากแต่มักจะไม่อาจทำตามใจตัวเองได้ ท่านอย่าเก็บเอาคำพูดพวกเขามาใส่ใจ อยู่ที่นี่ให้สบายใจเถอะ มีข้าอยู่ไม่มีคนกล้าทำอะไรท่านแน่ ไปจี สั่งให้คนของพวกเราคอยฟังคำสั่ง
ขอรับ
ข้ารู้ว่าข้าไม่ตายหรอก แต่ว่าพวกคนงานในเหมืองจะทำยังไง
ท่านยังเป็นห่วงพวกเขาอีกเหรอ ท่านอย่าลืมนะเมื่อครู่ชาวเมืองวาหยวนถึงกับแจงเจตนาจะให้ท่านเป็นบูชายัญเชียวนะ
ข้าเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองยามปกติใช้ชีวิตสุขสบาย แล้วก็ไม่เคยทำเรื่องดีอะไรให้ประชาชน ทั้งวันคอยก่อแต่เรื่อง เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเรื่องพวกเขาก็คิดอยากจะส่งข้าไปตาย ก็ถือเป็นเรื่องปกติ
เขากำหนดประชากรน้ำกำหนดทรัพย์สมบัติ นี่ ที่แห่งนี้ติดเขาติดน้ำถือเป็นสถานที่สอดคล้องตามฮวงจุ้ย ชีพจรโชคลาภที่กล่าวขาน ก็คือคนในอดีตปักหลักอยู่ที่นี่คนรุ่นหลังก็ใช้ที่นี่เป็นใจกลางสร้างเมืองเอาไว้บริเวณโดยรอบ ก่อนจะกลายมาเป็นเมืองวาหยวนของพวกท่าน สถานที่นี้ถูกเรียกว่าชีพจรโชคลาภ เป็นรากฐานการสร้างเมืองวาหยวนของพวกท่าน ที่ชีพจรโชคลาภอยู่ใกล้กับเหมือง เพราะว่าเศรษฐกิจหลักของเมืองวาหยวนคือการค้าแร่ บรรพชนพวกท่านมองการไกลจริงๆ สร้างเมืองไว้ตรงนี้สามารถรับประกันว่าชาวเมืองจะไม่ขัดสน
บรรพชนคิดคำนวณแทบตายแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีลูกหลานอกตัญญูอย่างข้า
สถานที่แห่งนี้เชื่อมต่อกับเหมือง ดูจากแผนที่แล้วคนจำนวนกว่าร้อยคนนั้นน่าจะติดอยู่ที่ ตรงนี้
ก่อนที่คนงานเหมืองจะเข้าถ้ำไปขุดแร่ก็จะใช้เสาค้ำหินดินของถ้ำเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ถล่ม แต่ดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ ตัวภูเขาถล่มลงมาแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นก็หมายความว่าเสาไม้อีกครึ่งหนึ่งยังคงค้ำถ้ำเอาไว้อยู่ เช่นนั้นคนที่อยู่ข้างล่างเหมืองมีโอกาสสูงมากที่จะยังมีชีวิตอยู่
เสาด้านในถ้ำอาจจะค้ำเอาไว้ได้ไม่นานนะ
เออเช่นนั้นยังจะรออะไรอีกยังไม่ได้ไปช่วยคนอีกพวกท่านแม่ไม่มีวิธีเลยงั้นเหรอ
ข้ามีอยู่วิธีหนึ่ง ก็คือชีพจรโชคลาภด้านหลัง
ระเบิดทิ้ง
ใช่
อืมท่านชายก็คิดเช่นนี้เหรอ
ถูกต้อง ที่นี้ก็สามารถเปิดอีกเส้นทางหนึ่งได้จากทางด้านหลังให้พวกเขาหนีออกมาได้ ท่านกำลังคิดอะไรอยู่
อ๋อข้ากำลังคิดว่า ใครกันที่จะยอมเป็นคนบาปมหันต์นี้ไประเบิดชีพจรโชคลาภทิ้งข้าเอากระดูกมังกรไปตุ๋นแล้วคนมากมายมาร้องขอให้ข้าไปตายระเบิดชีพจรโชคลาภนี้ก็เป็นโทษตายข้อหาลบหลู่เบื้องสูง
อืม
ข้ารู้แล้ว เรื่องนี้มีอยู่คนเดียวที่สามารถทำได้
อืม
นางเอกไง
อืม เออ
นางเอกจะต้องทำได้แน่
เฮ้ยเชียนเชียน
เฮ้ยท่านหลีกทางหน่อย
เออ นี่เออเออ เฮ้ย นางมองไม่ออกหรือว่าข้าคิดอยากช่วยนาง
ท่านชาย ถ้าไม่ลงมือก็ไม่เป็นไร ตอนนี้โอกาสที่คนงานพวกนี้ยังมีชีวิตรอดมีน้อยมาก ประชาชนจะต้องลงโทษเจ้าเมืองว่าไร้ความสามารถ ยิ่งสถานการณ์เมืองฮวาหยวนปั่นป่วนแค่ไหนก็ยิ่งมีประโยชน์ต่อเมืองเสียนหูมากขึ้น หากท่านออกหน้าช่วยจัดการเรียบร้อย กลับจะตกอยู่ในสถานะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ข้าแค่กลัวว่าชาวบ้านจากบัญชีนี้ ไปคิดกับเชียนเชียน ช่างเถอะ ในเมื่อนางคิดได้แล้วว่าต้องระเบิดชีพจรโชคลาภ ขอเพียงช่วยนางพ้นจากปัญหาได้ใครระเบิดก็เหมือนกัน
แล้วถ้าหากคนที่องค์หญิงสามตามหาคืออาจารย์เผยล่ะ ท่านชายยังจะใจกว้างขนาดนี้หรือไม่ อืม
แน่นอน
อืมเหรอ
อืม
อืม
อืม เชียนเชียน ท่านขอความช่วยเหลือจากฉูฉูไม่ได้ผล มีสู้ลองคิดหาคนอื่นดู
คนอื่นเหรอ ตอนนี้ใครจะช่วยข้าได้
อืม มีสู้ลองที่จะพึ่งพาผู้ชายดูบ้าง
หืม ผู้ชายเหรอ ผู้ชาย หรือว่า
เออ
ไปหาเผยเหิง
เอา
อืมอืม
เฮ้ย
อืมขอบใจนะ
โอ้
องค์หญิงสาม องค์หญิงสามเฮ้ย
นะ
ได้ยินว่าท่านไม่สบายไม่สบายตรงไหนเหรอ
อืม
ทำไมไม่เชิญท่านหญิงใหญ่มารักษา
เปล่า ข้าไม่ได้ป่วยหรอกข้าหลอกท่านที่ข้าเชิญท่านมาวันนี้เพราะมีเรื่องจะขอร้อง ข้าอยากจะออกจากจวน
ในเมื่อท่านไม่ยินดีจะอยู่ที่นี่ข้าก็จะพาท่านออกไป
ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านต้องช่วยข้าแน่อืมอืม เป็นไรอะ
อันแน่มีงอน
ขอร้องเผยเหิงแต่ไม่ขอร้องข้า เผยเหิงไหลแบกของไม่ได้มือหิ้วของไม่ไหวไม่มีทหารใต้อาณัติเลยสักคนเขาจะทำอะไรสำเร็จได้
นี่นี่ท่านชาย ท่านบ่าวไม่ใช่หรือว่าขอเพียงแก้ปัญหาขององค์หญิงสามได้ชีพจรโชคลาภใครระเบิดก็เหมือนกันน่ะ
ใครระเบิดก็เหมือนกันเลย ข้าจะคอยดูว่าไม่มีข้าแล้ว ชีพจรโชคลาภจะระเบิดได้ยังไง
อ้าว